ตัดสินใจอยู่นานไหม
โหตัดสินใจอยู่ประมาณ ครึ่งนาทีได้
โอ้นานนะถือว่านานมากนะ
ว่าเราอยากจะบอกเขา นานๆมันว่านานเหมือนกัน
เราก็เลยตัดสินใจไป
โดดตึก
โอ้ยอย่างที่บอกเราไม่อยากแบบมาท้าทายอ่ะอยากให้มาดูว่า
ที่นี่
ที่นี่ มี
อ๋อ
ผีไหม
ได้ครับ
อยากให้เล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นหน่อย
คือเหตุการณ์วันนั้นคือ นนท์เข้านอนตั้งแต่ 2 ทุ่ม
อืม
นอนไม่หลับ
ครับ
หัวใจมันกระสับกระส่าย
โอ้โห
เพราะเขินมากจริงๆแล้วก็เป็นคนที่เหมือนว่าถ้าเจอกล้องจะสั่นจะแบบรู้สึกกลัวรู้สึกประหม่ารู้สึกว่าแบบไม่เป็นตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ โห ไปกินไปกินไปกิน
อินทนนท์กินอินทนนท์
ไปกินที่อินทนนท์
อินทนนท์อนทนิน
อนทนินคนกิน
คนจะกินก็กินไม่กินก็ไม่ต้องกิน
ไม่กินก็ไม่ต้องกิน
ใช่เป็นแบบนั้นครับ
โอ้โห
เป็นโห
นะเอ้ยอัน
อย่างนี้เลยครับไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ร้อน
อ๋อร้อนโอเค
อยู่นาน
โอเค
อบ
เห็นไหมเพราะว่า
ลำไยอยู่บนต้นไม้
อ่าฮะ
ต้นไม้ไม้อะไร
อ่าฮะ
ลำไยก็ไม้อย่างนั้น
อ่า
ต้นไม้เขาไม้อะไร ลำไยก็ไม้อย่างนั้นไม่ได้ว่าจะมาทำตัวให้มันดูหยิ่ง
มา อ่า
ยโสโอหังนี้ไม่ได้ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
ถูกต้องถูกต้อง
เป็นที่กูอีกแล้วถ้าอยากฉีกมากก็เวนี้ไปเลย
จบแล้ว อ่า
อีเหี้ย
Buff Talk.